สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกับพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งผักชีนะคะ ผักชีหอมนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้ปลูกไว้นะคะ พี่น้อง คือฝนตกสองมื้อนะคะ ฝนตกเร่งๆขึ้นมาเนี่ยสองมื้อนะคะ อยู่นี่เฮ็ดให้ผักชีเริ่มเหลืองนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ผักชีกะกิโลกรัมละร้อยกว่าบาทนะคะ พี่น้องประมาณร้อยยี่สิบเนาะนะคะ ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะคะ พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามันสิรอดบ่นะคะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันท่วมเนาะหลายๆพื้นที่นะคะ และที่นี่ผักก็เริ่มมี อ่า ราคาแพงนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมันก็จะแพงช่วงหน้า หน้าฝนนะคะ พี่น้อง ก็เบิ่งเป็นตาเสียดายแรงนะคะ เพราะว่าย้านมันบ่ใหญ่นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันถูกฝนนะคะ ฝนตกลงมาแบบเร่งๆนี่สองมื้อเลยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ที่นี่แบบมันคือน้ำมันอุ้มน้ำเนาะ แล้วทีนี้มันเฮ็ดให้ผักชีเฮานี่มันเหลืองนะคะ มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะคะ พี่น้อง เป็นกระท่อนกระแท่นนะคะ หม่องออกแหน่ หม่องบ่ออกแหน่นะคะ ก็เฮ็ดให้ผลผลิตเฮานะคะ บ่ได้ผลตามที่ควรนะคะ พี่น้อง ก็เสียดายอยู่นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็เลยเอาหมากพริกมาเสียบแทนนะคะ เพื่อไว้ได้กินพะยามจักหน่อยนี่นะคะ พี่น้องท่านใดที่ เอ่อ เกษตรกรนะคะ ช่วงนี้ก็คือสิเป็นคือกันนะคะ คือสิบ่แตกต่างกันนะคะ ลูกอ๊อดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนำนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกษตรกรผู้ที่เพิ่นปลูกผักนะคะ เพื่อที่ขายตลาดเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็ผักมีราคานะคะ แต่ว่าก็สวนทางกับการผลิตนะคะ เพราะว่ามันผลิตบ่ได้นะคะ มันปลูกบ่ค่อยได้ปานใดนะคะ เพราะว่ามันตายไปนำเนาะ เพราะว่าดินมันชุ่มน้ำนะคะ บางพื้นที่ก็น้ำท่วมผลผลิตเพิ่นนะคะ ก็เป็นตาเห็นใจเพิ่นอยู่ดอกนะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะมีผลกระทบที่แตกต่างกันนะคะ อยู่ดีอยู่ที่ว่าของลูกอ๊อดนี่น้ำบ่ท่วม แต่ว่าฝนก็ตกบ่อย ก็เฮ็ดให้มีปัญหาในการ เอ่อ ปลูกผักคือกันนะคะ พี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่ประสบปัญหาในตอนนี้เนาะนะคะ เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ